ฝรั่งที่เข้ามาในสมัยอยุธยานั้นมีหลายชนชาติ เป็นที่ทราบว่าเมื่อฝรั่งเข้ามาก็มักจะนำอารยธรรม งานประเภทศิลปะเข้ามาด้วย ในสมัยพระนารายณ์มหาราชก็มีอิทธิพลศิลปะของยุโรปแผ่เข้ามาอย่างรุนแรงเช่นกัน แต่หากนับในงานจิตรกรรมไทยที่มีภาพฝรั่งปรากฏอยู่นั้น เราจะเห็นว่ามีฝรั่งที่มาช่วยในการสู้รบ อย่างเช่นภาพฝรั่งที่ปรากฏในภาพเขียนวัดชัยทิศสมัยอยุธยา ซึ่งอยู่ที่บางขุนนนท์ธนบุรี เป็นรูปฝรั่งประจำป้อมรอบพระราชวัง หรือภาพฝรั่งปรากฏในภาพเขียนที่วัดคงคารามสมัยอยุธยาที่โพธารามราชบุรี เป็นฝรั่งแบบยุโรปที่นั่งเก้าอี้มีบ่าวไพร่เป็นคนไทย ที่น่าสนใจคือภาพเขียนสมัยอยุธยาที่วัดอนงคารามธนบุรี เป็นรูปฝรั่งทหารปืนใหญ่กำลังยิงปืนอยู่หน้าเมือง สวมหมวกปีกใหญ่อันเป็นหมวกแบบดัช ซึ่งน่าจะเข้าใจว่าทหารปืนใหญ่ส่วนมากน่าจะเป็นชาวดัตช์ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็มีบันทึกไว้ชัดเจนว่าทหารปืนใหญ่ที่ประจำป้อมอยู่นั้นเป็นชาวฝรั่ง ในสมัยอยุธยาตอนปลายเข้าใจว่าน่าจะเป็นสมัยของพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศ มีบันทึกไว้ในคัมภีร์พิชัยสงครามตอนหนึ่งว่า ครูวิลันดาได้บอกส่วนผสมของดินปืนให้ แสดงว่าทหารวิลันดาเป็นผู้เชี่ยวชาญการปืนใหญ่ และเก็บความลับในเรื่องสูตรผสมดินปืนไว้ พวกนี้จึงยังคงเป็นทหารหลวงและคุมปืนใหญ่ประจำป้อมตามกำแพงเมืองตามที่ปรากฏดังภาพต่างๆ ภาพจิตรกรรมจึงเป็นประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งที่ระบุว่าชาวต่างชาติได้เข้ามารับจ้างเป็นทหารในสมัยอยุธยามากมาย